ไปเชียงรายครับท่านผู้ชมครับ เป็นโศกนาฏกรรมเลยเนาะ คือไฟไหม้กุฏิวัด ไฟไหม้กุฏิวัด ก็ เจ้าอาวาสออกมาไม่ได้เนาะ อายุแปดสิบแปดปีแล้วครับ ก็ถูกไฟคลอก มรณภาพ ในห้องน้ำครับนะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ที่ผ่านมานี่นะครับ พันตำรวจโทนิคม จุลศรีสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจ ภูธรพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย ได้รับแจ้งเหตุเกิด ไฟลุกไหม้กุฏิ ภายในวัดแม่ตำน้อยนะครับ บ้านแม่ตำน้อยหมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ตำ อำเภอพญาเมงราย จึงได้ประสานรถดับเพลิงอบต.แม่ตำ มาทำการควบคุมเพลิง จากนั้นก็ได้ร่วมกับหน่วยกู้ภัยบุญช่วยอุปถัมภ์เชียงของ แล้วก็รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบก็ไปที่เกิดเหตุนะ เมื่อไปถึงก็พบที่เกิดเหตุเป็นกุฏิครับเนี่ย ไม้สองชั้นนะครับ เพราะว่าไฟลุกไหม้ลุกลามกัน ก็ต้องช่วยกันดับทั้งชาวบ้านทั้งอะไรนะครับ โดยในกุฏิก็มีพระครู สุทธารังการนะครับหรือ ผัน ปริปุโนนะครับ เนี่ยอาจารย์ผัน หลวงปู่ผันนะครับหลวงปู่ผัน ผันปริปุโน อันนี้อายุท่านแปดสิบแปดปีแล้วครับ หกสิบเจ็ดพรรษานี่ท่านบวชมาหกสิบเจ็ดพรรษา ท่านไม่สึกเลยนะเนี่ยบวชตั้งแต่เล็กแล้วครับ โอ้โดยได้ไฟไหม้ในห้องนอนชั้นล่างไฟลามบันไดขึ้นไปชั้นที่สอง แล้วก็เพดาน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ สี่สิบนาทีนะครับเนาะหลังจากเพลิงสงบกู้ภัยและชาวบ้านก็เข้าไปสำรวจ ความเสียหายเบื้องต้น ก็พบร่างของพระครู สุทธารังการนะครับ หรือหลวงปู่ผันนะครับ อยู่ในห้องน้ำ ถูกไฟคลอกอยู่นะครับ เสียชีวิตในห้องน้ำ โอ้มีแผลที่บริเวณศีรษะถึงลำคอ ปลายแขนและปลายขาทั้งสองข้าง มรณภาพในที่เกิดเหตุเลยครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็พบ กระเป๋านะครับเป็นย่ามเป็นย่าม พระนี่เขาเรียกย่ามเนาะไม่ใช่กระเป๋า นะครับที่พระครูนำติดตัวเข้าไปห้องน้ำ จำนวนสี่ใบนะครับ ในย่ามบรรจุเงินธนบัตร โอ้มีทั้งแบงค์พันแบงค์อะไรนะครับแล้วก็ทรัพย์สินอันมีค่าจำนวนหนึ่ง แล้วก็บริเวณที่เตียงนอน ของเจ้าอาวาสก็พบเศษ ธนบัตร ที่เก็บรักษาไว้ใต้เตียง มีธนบัตรบางส่วนที่ โอ้ไฟไหม้ไปแต่ก็ นี่เขาบอกอัศจรรย์ในตามที่เห็นนี่นะครับนะ อ่าก็เหลืออันนี้เป็นแบงค์พันนะครับเป็นปึกเป็นปึกเนี่ย นะครับก็ไม่รู้เท่าไหร่เงินเนาะ เออก็ต้องมานับมาอะไรกันดูแหละครับ นะโอ้นี่สร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นนะเขาบอกว่า เออรูปในหลวงเนี่ยแบงค์เนี่ย มันยังไม่ไหม้นะ ขนาดไฟไหม้รุนแรงงั้นยังเหลือเยอะเออ นะ เออ เจ้าหน้าที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับก็ได้เข้ามา ตัดสายไฟ แล้วก็ บอกว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้น ไม่พบสิ่งบ่งบอกว่าเกิดจากการลัดวงจรของไฟฟ้านะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ส่งศพไปชันสูตรพลิกศพ นี่ครับท่านพระครู เจ้าอาวาสนะครับพระครูผัน ตุลุงผันนะครับปริปุณโญ โอ้นี่ครับแบงค์แบบนี้เขา โอ้ท่านคงเก็บไว้เนาะ แบงค์พันทั้งนั้นเลยครับ มวนมวนมวนไว้อย่างนี้อันนี้ที่เหลือ และที่ไหม้ไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานี่ก็นาย ชูสวัสดิ์สวัสดีนายอำเภอพญาเบงราย นะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอก สุทีพแสงในนา ผู้กำกับพญาเมงรายเนี่ย ได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็บัญชาการให้การช่วยเหลือ ผู้ ที่ประสบภัยนะครับ สำหรับ ศพของท่านพระครูนี่ก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะว่าเก็บไว้ก่อนแล้วก็ ให้ทาง ชาวบ้านได้มาเคารพ รดน้ำศพ จากนั้นก็ค่อยวางแผนกัน ว่าจะเอายังไงดี นะครับ เพื่อที่จะ ขอพระราชทานเพลิงศพ ให้กับ หลวงปู่ผันนะครับหลวงปู่ผันอายุแปดสิบแปดปีนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ท่านที่ไปทางเชียงรายไปอะไรก็แวะเข้าไปเยี่ยมไปทำบุญ ได้นะครับ แล้วก็ต่อต่อไปนี้ก็ทางคณะศรัทธาก็จะต้องกำหนดการทำบุญว่าวันไหนบ้างนะครับ